โอเค ในวันเสาร์เมาท์มีมอาทิตย์นี้ ท่านผู้ชมจะพบกับเอดู
อาจารย์ยอดไม่ได้รักเจ้า อาจารย์ยอดรักน้องคนเดียว
จะยอดมาไงก่อน
เนี่ยเหรอ
เรามองไม่ชัด
มันเหมือนมีขา
อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงนะครับไปน้องรีระดานะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเอียงเนาะ เอาเอาเสียงดัง อืมโอเค อยู่บนนี้ก็ได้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 น้องธนดลนะครับพนักงานอ่านั่นในกระเป๋าคืออะไรคะ อ่า เอ เค สี่เจ็ด ครับ ไม่ค่ะอันข้างๆอ่ะ ขนมครับ เอาขนมนั่นเข้าโรงหนังไม่ได้นะคะ เออ น้องพิทวัฒน์ส่งครั้งแรกครับอ่าไม่น่าจะครั้งแรกนะ ชื่อคุ้นๆอยู่
ไหนกูให้มาทำมันพวกมึงมีปัญหาอะไรกันวะ
อ่าอันนี้ไม่ยอมตัดตามครับพี่
อือฮึ
อ่าผมไม่ยอมตัดใจครับพี่
อะ เออเปิดมาก็น่าไปอยู่วันพุธแล้วนะ น้องอเล็กซานเดอร์ เมื่อผมกับเพื่อนชวนกันลงแรงค์ โอเค อ่ามา มา จัดมาอ่าไป เออ พูดถึง โอ้ โอ้ เออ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  uninstall <laughs> ถอนการติดตั้ง น้องท็อปวันเสาร์มอมีมภัยใกล้ตัว ใครใส่กางเกงไม่มิดชิดระวังให้ดี เดี๋ยวขำไม่ออก แถมมีแฮชแท็กของเขาดีจริง โอเค เป่า ไม่เกี่ยวกับกางเกงไม่มิดชิดแล้วล่ะ เครื่องปั๊มอากาศแบบนี้นะครับ ยังไงแม่งก็หลุดอ่าน้องเร มาริโอ this is quality ตึดึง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  โอเค ทำไมผมไม่ขำรู้ป่ะ เพราะผมเคยดูแล้ว น้องเทพฟิล์ม วี อาร์ Chat ฝากด้วยครับ พี่สิริชายอ่ะ ทำไมเสียงผมเป็นสิริชายอีกแล้ว มีมเดิมหรือเปล่าเนี่ย
Mm, how old are you?
อ่าอายุเท่าไหร่
nineteen.
I'm gonna be the next Hokage.
โอเค มีมเดิมมีมเดิม แต่ใช้ได้ น้องกล้าทองสาวส่งครั้งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ พี่ชีวะโอ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยเหรอ อย่าบอกว่ามีม ยางรัดถุงแกงนะ อืม อืม
มันเป็นทักษะที่งานต้องมีความชำนาญสูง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 
อืม อืม โอเค ระเบิดแม่งมาบ่อยมาก
มันต้องฝึกทุกวันเพื่อความชำนาญฝีมือจะได้ไม่
อืมฮึ มัน เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผม
คนเกิดเป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเองได้โดยอัตโนมัติเรียกว่า
เดี๋ยวผมพูดท้ายคลิป
กระตุกจิต
reaction
กระตุกจิต reaction
ยางที่ใช้เนี่ย ต้องเป็นยาง
น้องจะระเบิดอีกกี่ทีผมถาม เออเออเออ
มีความยืดหยุ่นสูง การมัดที่แน่นหนาและสวยงามจะอยู่ที่เก้ารอบ
อืม อือหือ เริ่มน่าไปอยู่วันพุธแล้วอะ
ปัจจุบันเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายทั่วโลกแม้แต่ต่างชาติก็ยังสนใจศึกษาอย่างจริงจัง
อือหือ
แกงที่อยู่ในถุง ทำยังไงก็ไม่มีทางหก
อ่ะ ถ้าหกได้ก็แปลกแล้วมีแต่แตก น่าไปอยู่วันพุธเหลือเกินอะแต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งรุ่นที่ผมใส่ก็เป็นรุ่น Zero ขาแว่นมันบางมากหมดปัญหาฟันฟานมาหักขาแว่น มันเป็นแว่นกรองแสงที่ช่วยรักษาตาเราจากแสงสีฟ้านั่นเองช่วยถนอมสายตาด้วยใช้โค้ดชีวัตลดหนึ่งร้อยบาทลิงก์อยู่ข้างล่างเอาไปบอกรักคนได้ครับหลุดจะรั่วก็รั้วของชาติสุดท้ายขำเกินรวมภาษาบอกรักขำๆ
ผมไม่ได้รักใครผมรักแต่คุณคนเดียว
อือฮึ
แบตาเยปียไปให้ดีเด็ดเท่าไหร่ปีตึงมาหักไผ่ปีตึงหักตัวคนเดียว
อืม อือฮึ
พี่ไม่ได้รักใครพี่รักแต่หนูคนเดียว
อือฮึ
กูไม่ได้รักใครกูรักแต่มึงคนเดียว
อือฮึ
お姉ちゃんは誰が愛してない。一人で愛してる。
ถูกด้วยนะภาษาญี่ปุ่นถูกด้วยนะโคตรเทพ
I don't love anyone
อ่ะอ่ะอ่ะ
because I love only you.
โอเคถูก
อาจารย์ยอดไม่ได้รักเจ้าอาจารย์ยอดรักน้องคนเดียว
<laughs> จานยอดมาไงก่อน
ไอ้ไม่ได้ฮักไผเลยไอ้ฮักแต่น้องคนเดียว
พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้อง
ภาษาอีสานนี่นะ เดี๋ยวนะ ไอ้บ่ได้ฮักบ่ได้ฮักไผเลยไอ้ฮักแต่น้อง ไอ้ฮักแต่ตัวผู้เดียว เออมันต้องเป็นตัวคันว่าเป็นน้องนี่อืม
แต่น้องคนเดียว
พี่ไม่ได้รักเจ้าพี่รักแต่น้องพี่รักแต่น้อง
อันสุดท้ายอะไรก่อนน้องอนุชาติ อ่าผมอ่านสำเนียงอังกฤษอนุชาติอ่าโอเคส่งครั้งที่สามครับพี่วันเสาร์เมามีมแล้วทำไมมีการตอบกลับตั้งเจ็ดลาย แสดงว่าน่าสนใจแน่นอน โอเคมีม ไอ้ กูรู้ละทำไมมีคนตอบกลับเจ็ดคน แล้วทำไมผมไม่ไปกดอ่านก่อน อืม ตกใจหมด ผมร้องจนแม่ด่าเลย <laughs> โอเค ดีที่ดูคลิปผีเยอะนะครับ ผมไม่ได้แหกปากดังมาก ลูกผมนอนอยู่ น้องฟอร์มออนิวส่งครั้งที่ เก้าสิบสาม ครับพี่คีโต๊ดผู้หญิงที่หลงรักผู้ชายที่กินมันร้อนๆ ยังไงสิ อืม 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 เดี๋ยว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  เวลสูงหน่อยถึงจะเข้าใจเนี่ยครับแต่ผมเชื่อว่าน้องเข้าใจ อยากออกคลิปครับ ขอให้ได้ออกคลิปนะครับ พี่ เจอวูด อะไรคือเจอวูดเชื่อแล้วว่าพี่แกไม่เคยกิน เสียงเคงเท่ากับชีวิตอะไรเอ่ย
ก็ได้ทำเป็น อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ มันขวดละหลายบาทอยู่มั้งเนี่ย
อืม
แตกนะอยู่ข้างนอกนะที่ผมไม่กล้าถ่ายกลัวผู้จัดการด่านะครับ
อืม
โอ้โหมันเป็นอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกี่บาทนะครับ มันชื่อว่าอะไร
แสงโฉม
เซงเคงนะครับ ว่ามันชื่อว่าอะไรแต่มันคงหลายผมก็ได้ทำเป็น
เดี๋ยวมันมันมันใช่แสงโสมเหรอวะ เออ เออแสงโสมแล้วพี่เคยอ่านไงเซงเคงวะ ให้ดูคอมเมนต์เนี่ยครับสุทธิชัยท่านบออายอ่า ซื่อซื่อวอต เขาออกเนี่ยครับครั้งที่เศร้าโอ้ครั้งที่ยี่สิบนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นอนหนึ่งคืนโฮมสเตย์หลอนข้างบนขวัญอ่อนห้ามดู ผมต้องปิดไฟไหมไม่
ข้างบน เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้กล้องจับทันปะเห็นอะไรวิ่งผ่านไปปะกล้องไม่ทันเหรอ น้องเดินเข้ามาใหม่สิกล้องจับไม่ทัน น้องวิ่งใหม่อีกรอบนึงอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวนะ
อืม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆไหมโคตรชัดอะเมื่อกี้แบตหมด
เออ
ตากล้องบอกแบตหมดที่หลังอย่ากระซิบพูดเลยดินเนอร์ชำร่วยแหละ
เออใช่
อันนี้ก็น่าจะอีกงานหนึ่งน้ำอันนี้เหลือจากงานไหนมา เขาบอกข้างบนมี snack bar
อืม
อันนี้คือตากล้องกินแล้วใช่ไหมทีหลังกินอะแยกออกมา มันเหมือนไปอุ้ย
เดี๋ยว
ข้างบน
โอเคช็อตสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนไป นี่มันนมตราอะไรนะคิดดีไม่ได้เลย
เธอเธอมันคืออะไรอ่ะ
อือฮึ
ซูมเข้าไป
เนี่ยเหรอ
เรามองไม่ชัด
มันเหมือนมีขา
<laughs> เฮ้ยมัน เอ่อ ขอทานโทษนะ มัน มันเม็ดกาแฟหรือเออโอ๊ต มันเป็นข้าวโอ๊ต อีกสักอัน น้องธีรศักดิ์นะครับ รายการดีพี่ แฟนพันทองแท้บอกได้คำเดียวว่า เออ
ถามสุดยอดแฟนพันทองแท้ ฟังให้ดีนะครับ ประเทศไทยมีอาจารย์ใบ้หวยชื่อดัง
อืม
ที่มีคนพากันแห่ไปขอหวยอยู่มากมาย
ครับ
คำถามครับ ถามว่า อาจารย์ใบ้หวยเหล่านี้ ถ้าแม่นจริง ทำไม
เขาไม่ไปซื้อเอง
ไม่ซื้อหวยเองครับ
อืม ก็เพราะไม่แม่นจริงอะสิ
นั่นน่ะสิ
อ่าฮะ
นั่นนะสินะครับตอบมาแล้วว่านั่นนะสินะครับคำตอบครับ
เออ ถูก
ถูกต้องครับผม
โอเค ดีที่ได้แถมอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมก็เคยคิดอยู่นะ ถ้าใบ้หวยแม่นทำไมไม่ไปซื้อเองวะ เป็นผมผมแม่งซื้อทุกทุกงวดอะจริง ถ้ารู้เบอร์นะ หรือว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ ก็พูดไปนู่นนะครับ เท่าที่เคยได้ฟังเรื่องราวมาเนี่ย โมอีกแล้ว กูเก็บไว้นั่งเดี่ยวดีไหมเนี่ย อืม อ่าโอเค spoil นิดนึง เดี๋ยวค่อยไปโม้ทีหลัง มีพระอาจารย์ท่านหนึ่ง list มาเลย หลายงวดด้วย ถูกทุกงวด แต่พระท่านไม่ซื้อ เพราะพระท่านละจากกิเลสแล้ว แต่มีคนสงสัยไปถามไง นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ฟังมานะโอเคพอพอพอเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนั่งเดี่ยวเนี่ย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้